แล้วเพิ่นก็ได้เที่ยวมาอันเยี่ยมมายามลูกอยู่บ่
บ่บ่ได้เที่ยวมา
อืม
ช่วงนี้บ่ได้เที่ยวแล้ว
แม่ก็บ่เคยมาพ่อก็บ่ได้เคยมา
อืม
เพิ่นเพิ่นฝากเงินฝากอันนั้นให้อยู่บ่ซะพ่อพ่อน่ะ
บ่เคย บ่มี
บ่มี กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สุคนเบิดสุหม่องสุบอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีในมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่แหละเข้ามาหาน้องไอเดียเพิ่นเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่น้องพามีได้เข้ามาเนาะ อ่ามากับแม่บุญมาและก็เบาสีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเปลี่ยนกันถ่ายสัมภาษณ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ได้เบิ่งตั้งแต่ในคลิปไอเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ถามอ้ายเพิ่นว่าอ่าน้องเพิ่นอยู่บ้านดงบักแงวเด้อน้องเอ้ยเพิ่นว่าช่วยกันไปถ่ายแน่บางเทื่อมีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเมตตาสงสารน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอ่าสีค่ำๆแน่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาไกลแน่เนาะ มื้อนี้ก็สิเข้าไปถามอ่าน้องเพิ่นถามพ่อตู้เพิ่นว่า อ่าเรื่องราวเป็นแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากถามที่มาที่ไปเพิ่นว่าน้องเพิ่นอ่าอยู่กับไผอ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็เข้าไป โอ้ไปลมกับน้องเพิ่นพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องไอเดียเพิ่นไอเดียบ่พี่น้องหรือว่านาเดียเนาะเฮาก็อ่าฟังบ่คักปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปถามอ่าน้องเพิ่นเลยเนาะ
โอเค
อ่าคือสิแม่นเฮือนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ ผู้นั่งอยู่พี่ สบายดีละสบายดีพ่อตู้
สบายดี
โอ้ น้องนาเดียบ่เนี่ยหรือว่าไอเดีย
ไอเดีย
โอ้ อ่าถามน้องเพิ่นก่อนอะละมักระเบิดเป็นอยู่บ่หนีบ <laughs> อ่าลองหนีบเบิ่งดูมักระเบิดฮะ โดยน้องน่ะชื่อไอเดียบ่ล่ะ
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วนาง
เจ็ด
อายุเจ็ดปี
โดย
สำน้องใส่ไม้ตะกี้พี่น้องเอ้ยอ่าทางพ่อได้ซะ
พอหกสิบ
หกสิบบ่พ่อ
โดย
โอ้หกสิบปี
หกสิบปี โดย
ก็คือทางพ่อนี่เป็นพ่อตู้บ่เป็นพ่อตู้ของน้องอันนี้บ่
โดยเป็นประตูของหลาน
โอ้ โดยโดยพากันอยู่จักคนเนี่ยค่ะพ่อ
อยู่สองคนนี่นะหลานกับประตูนะ
สองคน
โอ้อยู่สองคน
โดย
อ่าเฮาเฮาขออนุญาตถามหน่อยเด้อพ่อเด้อ
โดยโดย
อ่าทางอัน อ่าพ่อก็บ่ได้มีบ่ทางอันแม่ตู้เพิ่น
นี่แล้วปะกันแหละ
โอ้ปะกันแล้วบ่
โดย
โอ้
ปะกันแล้วหลายปีแล้ว
ปะกันหลายปีแล้วอยู่กับหลานสองคน
อยู่กับหลานสองคน
โดยบัดบัดทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นได้เฉพาะเฮาขอถามแหน่เนาะ
พ่อแม่เพิ่นก็ ปะกันละ
ปะกันแหละ โอ้ปะดนเลยบ่
ประมาณสามเดือนนั่นแหละ
อืมปะสามเดือน
โดย
อ่าเพิ่นไปอยู่เพิ่นไปอยู่ไสซะพ่อตอนนี้นะ
แม่เพิ่นนี่ก็ไปอยู่นำผัวใหม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อก็ไปเฮ็ดงาน
ขออนุญาตเนาะล่ะเนาะอ่าอ่ะหนีบไมค์ให้พ่อตู้เพิ่นก่อน
อืม
อ่า
อืม
โอ้แม่เพิ่นน่ะไปอยู่นำผัวใหม่
โดย
แล้วพ่อน่ะไปเฮ็ดงาน
พ่อไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานอยู่ไสหะพ่อ
อยู่กรุงเทพแหล้ว
อยู่กรุงเทพพู้น
โดย
โอ้แล้วก็ให้พ่อน่ะเลี้ยงน้องเพิ่นบัดนี้นะ
ก็บ่ให้เลี้ยงก็จำเป็นพอได้เลี้ยงแล้วเลี้ยงแต่เกิด
โอ้ เรื่องแต่เกิด
เลี้ยงแต่ตีนแดงๆพอ
โอ้ออกมาเลยแบบอยู่นำเจ้าเลย
แต่ โดย อยู่นำกันกับแม่ตู้ตะกี้แม่ตู้บัด ปะกับแม่ตู้แล้วก็ใหญ่เพิ่นใหญ่แล้วก็มาอยู่นำพ่อตู้บัดนี้
โอ้
ให้อยู่พุ่นก็บ่อยู่บัดนี้คิดฮอดพ่อตู้ได้ซะ
กินฮอดพ่อตู้บ่ล่ะ โอ้ได้อยู่นำพ่อตู้ยำหาเขาพ่อตู้แน่ อ่าแบบนั้นแหละ
พ่อตู้ พ่อตู้บ่บ่เคยให้
พ่อตู้บ่เคยให้แล้วอยู่นำพ่อตู้
บ่เคยให้ติดพ่อตู้บัดนี้อยู่นำแม่ตู้บัดแม่ตู้บัดให้แม่ตู้บัดตี
อ่า โดยโดย
เขาบ่มีความคิดสอนความที่ดีหั้นนะ
โดย
แบบเอาความรุนแรงใส่เด็กน้อยแล้วเขาบ่ติด
โดย แล้วพ่อตู้พัด อ่าหลานแบบใดก็แพงเนาะพ่อเนาะก็เลยว่า
บ่เฮ็ดบ่ได้ลูกเอ้ย
อืมเฮ็ดบ่ลงเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดบ่ลง
โดยโดย
มีแต่เอาความดีคิดสอนให้เขา
โดยก็คือทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นน่ะแยกทางกันแล้วก็ต่างคนต่าง
แยก
ผู้นั้นน่ะไปกรุงเทพ
โดย
แล้วก็ทางแม่ไปเอาผัวใหม่
โดย
ทางแม่เพิ่นเอาผัวอันอยู่ไสหาพ่อ
สวรรค์
อืม อยู่สวรรค์
โดย
อือๆๆเพิ่นหาก็เลิกลากันหว่างสามเดือนก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
โดยโดยนั่นละ
แล้วเพิ่นก็ได้เที่ยวมาอันเยี่ยมมายามลูกอยู่บ่
บ่บ่ได้เที่ยวมา
อืม
ช่วงนี้บ่ได้เที่ยวแล้ว
แม่ก็บ่เคยมาพ่อก็บ่ได้เคยมา
อืม
เพิ่นเพิ่นฝากเงินฝากอันนั้นให้อยู่บ่ซะพ่อพ่อน่ะ
บ่มี บ่มี
บ่มี
อืม
อ่าบัดอันเฮาสิถามบัดซุมเจ้าเฮ็ดหาเนาะเด้แต่ละมื้อนี่ค่ะ
บ่มีก็พ่อก็หาขอบ้านขอเมืองนั่นแหละเลี้ยง
เลี้ยงหลานน่ะ โอ้
ขอเขาบ่อนที่ว่าลึงเคยเป็นหมู่เป็นเคยกันนี่แหละ
โดย
ไปหาขอเลี้ยงหลาน
หาขอเลี้ยงหลาน
โดย
โดยโดย
ได้กินน้ำคอนั่นแหละเขาก็ให้บ่แม่นเขาสิบ่ให้
โดยเพิ่นสงสารเนาะพ่อเนาะ
เขาก็สง สงสาร
อืมเจ้าเจ้า
เพิ่นสงสาร ว่าพ่อเฒ่า เลี้ยงหลานน้อยบ่มีข้าวน้ำบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีไร่บ่มีนา
โดย
ลูกก็ใหญ่หมดแล้วเพิ่นก็อยู่ครอบไผครัวมัน
อ่าทางพ่อนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถามอีกอันมีลูกนั้นจักคนก็พอ
เจ็ดคน
เจ็ดคน
โดย
ทางอันแม่น้องไอเดียนี่เป็นลูกของเจ้าบ่
เป็นลูกของพ่อนั่นนะ
โอ้
ผู้ที่สาม
ทางอันลูกอันแต่ละคนเพิ่นก็มีครอบมีครัวเบิดแล้วเนาะ
มีมาแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นก็ส่งยื่นอยู่บ่ซะพ่อ
เขาก็บ่จักสิว่าเนาะเขาว่าชงยืนก็บ่จักเอาเพียงชงยืนเขาก็หากินเช้าค่ำไปหาตัดอ้อยบ่ไปหาปลูกมันช่วงนี้มันก็หมดตัดอ้อยแล้วก็
โดย โอ้ เจ้าเจ้า
ไปหาเห็ดหาฮอนมาขาย
โดย
เขากลุ่มครอบครัวเขาก็สาธุ
โดย กะทางพ่อก็พาเลี้ยงหลานอันนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
โดย
หาไปแต่ละมื้อเนาะ
หาไปแต่ละมื้อ
อืม
คันเขามีก็หลวงหลายก็เขาก็ปันให้อยู่
โดย
อืม
อ่า บัดเฮือนชานนี่ซะพ่อปลุกแต่ดนแล้วบ่นี่นะ
เฮือนอันนี้เฮือนแต่เฮิงแล้วแต่แม่ของนางไอเดียนี่แหล้วปลูก
อื ม เจ้าเจ้า
เฮิงแล้ว
ถือว่าดนเติบแล้วเนาะพ่อเนาะ
โดนเติบแล้ว
อ่าบัดดินดอนนี่ก็เป็นดินของพ่อเองบ่
ดินของพ่อเอง
โอ
พอ้หาเงินได้แล้วพอซื้อ
โดยโดย
ได้เท่านี้แหละ
ทางพ่อก็คนบ้านดงมะแงวนี่บ่
พ่อบ่แม่นคนบ้านดงแงวคนทางเลขเก้าพุ่น
อืมอาจจะพรบ่เลขสิบ
ทางชายแดนลาวเวียดนามพุ่น้
โอ ไกลเนาะ
<laughs> ไกล
อ่า โดยโดย พี่น้องเอ๋ยเนาะคือว่าอันว่า อ่ายังเกาะสายเลือดไทยบ่ได้ยินเพิ่นเว้าหรือว่าแนวใด
แม่ย่าหันเป็นไทย
อืม
พ่อปู่หันเป็นลาว
โดย พ่อปู่เป็นลาวแม่ย่าคนไทย
โดย
ทางพ่อเพิ่นนี่คนบ้านใดซะพ่อ
พ่อเพิ่นนี่ก็คนทางนั้นนะ
โอ้ คนไทยซะเนาะ
โดย
เออ โดย ถือว่าน้องไอเดียนี่เป็น
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งได้เนาะนางเนาะ
ลูกครึ่ง
โอ้ โดยโดย
ครึ่งลาวครึ่งไทย
อ่า ทางพ่อนี่แบบบ่บ่เห็นหุ่งบ่พ่อเฮาขออนุญาตถามนะโอ
โดยโดยโดยเจ็บ้ตาลูก
เจ็บตาเป็นเป็นแต่โดนแล้วบ่พ่อ
เจ็บตา เจ็ดแปดปีเลยนะ
อื
แต่เป็นนี่เฮิงแล้ว
ม โดย
ลำบากนะ
ลำบากเนาะพ่อเนาะ
ลำบากคนงามคนขี้ร้ายก็บ่ฮู้แหละพอแต่เห็นมัวๆพอมัวๆ
พอมัวๆบ่ โอ้
เจ็บตานะโย
โดยได้แบบไปหาหมออยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่ได้ไปเทื่อหรอกบ่มีเงิน
ยังบ่ได้เคยไปจักเทื่อบ่
เทื่อโดย
อื
บ่มีเงินหรอก
ม เจ้าเจ้า
อยากปัวอยู่บ่มีเงิน
แบบมันมันแสบบ่หรือว่าจั่งใดพ่อ
มันแฉบมันเจ็บ
อืม เจ็บเนาะ
โดยน้ำตาไหลเลยแคบเจ็บเช็ดออก
โดยโดยก็ถือว่าทรมานเนาะพ่อเนาะ
ทรมานเบิ่งก็
อา
ยาก
โดย
เบิ่งคู่เบิ่งคนก็แคบเจ็บ
นี่แหละเพิ่นก็ อยู่กับหลานเพิ่นสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยนี่เด้ยาเพิ่นเอามาให้
โอ
มาแต่ไทย้
เพิ่นฝากยามาให้บ่
บ่เพิ่นมาแต่ไทยมื้อนี้มีมีผู้
มี เอฟ ซี มาแต่ไทย
มี เอฟซี มาแต่ไทยโดย
โดยโดย
และเพิ่นมาช่วยเหลือทางยานี่
โดย
และก็ทางเงินแหน่เพิ่นมาช่วยมื้อนี้เพิ่นให้กินพ่อเอ้ยเพิ่นว่าปัวตาคันพอปัวนี่มักปัวแบบภายนี่ภายสมุนไพรนี่มันเว้าเรื่องเคมีคู่มื้อนี่
โดย โดยโดย
ตา
<laughs> อ่า อีหล่ากินข้าวกับหยังซะมื้อนี้ฮะบ่เนาะยังบ่ได้กิน โอ
กินแล้วแต่เช้า
้
กับข้าวแต่เช้ากินแล้วกินกับข้าวผัด
กินกับข้าวผัด อ่า โดยโดยอ่ะสัมภาษณ์อีหลาเพิ่นก่อน
เออเออ
อ่า ไปเห็นน้องอันไอเดียเพิ่นนึ่งข้าวมื้อนั้นอีหลาเฮ็ดหยังแหน่เป็นหาน้องแต่ละมื้อ
นึ่งข้าวแล้วก็ปัดเรือนแล้วก็ล้างถ้วยหายน้ำเข้าตู้
โอ
กวาดขี้เห้งื่อ
โอ้ เก่งแท้นี่เนาะ
จุไฟ
เฮ็ดกินนี่ซะน้องเป็นอยู่บ่
ยังบ่อยากเป็น
โอ
ยังบ่เก่
ทอด
้
งบอกให้ช่างลูก
ยังน้อยเนาะล่ะเนาะ
ยังบ่เก่งยังบ่ได้
โดย
ถือว่าปัดกวาดเฮือนชานนี่น้องเป็นเนาะนาง
โดย
โอ้ เก่งเก่ง
คันต้มไข่ได้อยู่
ต้มไข่เป็นอยู่บ่ต้มหมี่เด้ซะ
ต้มมีได้หมด
ต้นมีเป็น
โดย อืม อยู่กับพ่อตู้เนาะล่ะเนาะ
โดย
คิดฮอดพ่อแม่อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
คิดฮอดแต่พ่อ
คิดฮอดแต่พ่อ
โดย
อ่า บัดแม่เด้ซะล่ะ
บ่อยากคิดฮอด
บ่อยากคิดฮอด
โดย
อืม อยู่นำเจ้าแต่น้อยหาจักปีหาพ่อ
แต่อายุหนึ่งเดือน
อายุหนึ่งเดือน โอ้ อ่า พี่น้องเอ๋ยเนาะ อายุหนึ่งเดือน แบบเพิ่นได้ออกมาแหละก็
เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดงาน
ไปหาเฮ็ดงานแต่ก็ส่งแบบยื่นมาอยู่บ่แต่ละเดือน
โดย เออก็ส่งอยู่ตอนนั้น
โอ้ ตอนนั้นเนาะ
โดยช่วแม่ชงเลี้ยงอยู่ตอนนั้นบ่ประมาท
โดยโดย
นม ซื้อนมหั้นแหละ
โดย
แล้วก็ ซื้อข้าวหั้นแหละซื้อดอกซื้อแล
โดย
แม่ชงมาตลอดแหล้วตอนนั้น ก็พอ
โดย
ก็บ่มาก็ใหญ่นำพ่อนำแม่อยู่ก็มีบุญคุณอยู่ อืมเพิ่นก็เลี้ยงซอย แต่เป็นคนเลี้ยงแม่นพ่อกับแม่แม่ตู้
แม่ตู้เนาะ
โดย
อ่า บัดนี้ก็พ่อตู้ก็เลิกลากับแม่ตู้แล้วเนาะ ก็ว่าเลี้ยงหลานผู้เดียวบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เลี้ยงหลานผู้เดียว หักใครแน่เพิ่นใหญ่น่ะ
อ่า โดย อ่า แต่ก่อนก็ยังว่าแม่ตู้อยู่นำเนาะพ่อเนาะ บัดนี้ก็เลิกลากับแม่ตู้แล้วก็
โดย
อ่าเพิ่นก็เลี้ยงหลานผู้เดียวบัดนี้
เลี้ยง เลี้ยงหลานผู้เดียว
เอ่อ ทางอีหล่านี่เอิ้น เอิ้นพ่อตู้ว่าพ่อตู้บ่หรือว่าจั่งใด
เอิ้นพ่อเฒ่า
เอิ้นพ่อเฒ่า
โดย
โอ้ บางเทื่อก็เอิ้นพ่อบ่หรือว่าแนวใด
เอิ้นพ่อเลยชวนหลาน
โดย
อื
มีแต่เอิ้นพ่อบ่เคยเอิ้นน้องผู้เฒ่า
ม เพราะว่าเกิดมาแล้วเห็นหน้าโลดเนาะพ่อเนาะ
พ่ออีพ่อยามใดก็ได้เกิดมาก็ใหญ่มาเห็นรถ
โดย
ทีนี้
เจ้า อ่า ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
เข้า
โอ้ หล่าอยู่ห้อง ป.หยังหะ
ป. หนึ่ง
ป.หนึ่ง โอ้
โดย
เก่งแท้ เขียนเป็นอยู่บ่กอไก่ขอไข่หะ
เขียนเป็นฮอด
โอ
ฮอเรือน
้ ฮอเฮือน
โดย
เขียนกอไก่ขอไข่บ่เป็น เป็นแต่ฮอเฮือน โอ
กไก่เป็น
้
ฮอด ธ ธุง
กอไก่ฮอดทอทุง
นนกฮอด ววี ฮอ โอโอ ฮอด ฮอเรือน
โอ้ ถือว่าเป็นเบิดเลยเด้นี่เนาะ โอ้ โดย โดย อ่า เข้าโรงเรียนแต่ละเดือนนี่เสียเดือนเท่าใดเฉพาะ
ห้าพัน
ห้าพันกีบบ่
เปิดเทอม
อืม อ่า โดย โดย มื้อนี้เฮาก็เข้ามาเนาะพ่อเนาะ
โดย
โดยอ่าแรกๆนะเจ้าเห็นกับเบาเตียงบ่ล่ะหรือว่าจังใด
เห็นน้องว่าติเอาโอลิ
เบาลี
อืมบ่าวโอลิเขามาหาเจ้า
โดย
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 ว่าโอลิแล้วก็ว่าเตียง
โอ้คือว่าเห็นได้รถถีบน้อยบ่หรือว่าจังใด
โดย
โอ้ดีใจบ่ได้รถถีบน้อยฮะ
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่ล่ะ โอ้ให้น้องเป็นคนหูผู้ดีแล้วล่ะเด้อสมกับพ่อตู้เลี้ยงมาภายใหญ่เนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่าลำบากคือหยังนี่
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่าน้องเพิ่นนี่ก็อ่าบ่ลื่นจากเฮาพ่อเอ้ยเพราะว่าเฮากับแม่หนีปะตั้งแต่น้อยๆ
โดย แม่น
อยู่กับแม่เฒ่า
โดย
เฮาน่ะมีน้องผู้หนึ่งผู้หญิง
โดย
อ่า หนึ่งเดือนคือกันกับน้องเฮาแม่หนีปะก็หนึ่งเดือนเฮาน่ะสี่ปี
โดย
อืมก็คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ฮะบ่อนอยู่บ่อนเช่าอันนอนหลิ้นกลางเว้นบ่พอหรือว่ากลางคืน
โดยกลางคืนก็นอนเล่น
อืมบัดอยู่เทิงเด้ซะ
อยู่เทิงบ่ได้ขึ้นนะ
อืมบางบ่ได้ขึ้นมันร้อนบ่หรือว่าจั่งใด
มาฮ้อนก็แม่นมันมันบ่เป็นตาขึ้นมันปวกนอนบ่ได้
ปวก
ปวก
โอ้
เคาะก็เมื่อยแต่เคาะเพิ่นบ่หนีเด้
อ่าๆๆอ่าเดี๋ยวอันเฮาขอเลาะเบิ่งให้เด้อพ่อเด้อ
โดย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 
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นแล้วแหละลูกเชิญ
ขอเลาะเบิ่งเฮือนซานก่อนขออนุญาตเนาะ
เชิญ โดยโดย
อ่าปลูกจักปีแล้วก็พอ
โอ้หลายปีแล้วลูก
อืม
หลายปีแล้ว บ่ฮอด
พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานน้อง อ่านาเดียเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าผ้ากระจาดนี่ก็ ขาดเบิดเลยเนาะ อ่าเพิ่นอยู่กับพ่อตู้เพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ย คือแต่ก่อนก็คือว่าอัน แม่ว่าไปหาเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ไปหาเงินแล้วก็ แต่ก่อนก็ส่งยื่นอยู่ทางพ่อตู้เพิ่นว่าบัดนี้ก็ไปมีครอบมีครัวแล้วก็บ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นเนาะทางพ่อตู้เพิ่นก็เลิกลากับแม่ตู้แล้วก็ เลี้ยงหลานบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ถือว่ามานอนนี่เนาะพ่อเนาะ
โดย
อันผ้ากระจาดนี่เพิ่นหากะซื้อมาให้ใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
โดยชื่อพร้อมสังกะสีนั่นแหละลูก
อืม เจ้าเจ้าจ้างเพิ่นบ่มุงนี่พ่อหรือว่าจั่งใด
หาลูกหลานนี่แหละ
อืม
หมูให้
อ่าโดยโดยอันนั้นน่ะคือยังบ่ทันปิดผัดยามฝนตกมันบ่สาดมาบ่ซะพ่อ
ตัวใดอันนั้นบ่
อ่าแม่นแม่นทางหลังพ่อหั้นแหละ
หลังทวนนี่บ่
โดย
มันก็ยังเป็นปัญหาได้ตัวนี้ก็เบิ่งที่ก่อน
<laughs> โดย
ช่วงนี้มันยังฮ้อนลูกอะ
โอ้อีหล่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ซะนางมื้อนี้
บ่โรงเรียนภาคปีหน้าพู้นจั่งไป
โอ้ปีหน้าพู้
โดย
โอ้คือดนแท้เนาะบัดนี้ <laughs>
ปิดเทอม
ปิดเทอมบ่โอ้ มื้อนี้มีอ้ายๆเพิ่นเข้ามาหาหลายบ่ล่ะ
หลายอยู่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อื ม ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
โดย
โอ้ <laughs> โดย อึบอ่า ถือว่าให้น้องเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อนางเด้อเนาะ
โดย
อ่าสมกับพ่อตู้เพิ่นเลี้ยงมาน้องเอ๋ยทุกข์ยากลำบากเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่าเพื่อหลานที่ใหญ่ปานนี้
โอ้
เลี้ยงแต่หนึ่งเดือนจนฮอดเจ็ดปี
รอดตาย
อืม <laughs>
บ่จักอุ้มบ่จักอองบ่จัก เว้าความเครียดละอายบ่จักเพิ่นปวดท้ายปวดเหี่ยวเลยครับแต่ว่า ตั้งแต่เกิดเป็นคนน่ะบ่เคยเหี่ยวจักเทื่อนะ
โอ
เหี่ยว้ใส่บอนน่ะเพิ่น
บ่เคยเหี่ยวใส่บ่อน
บ่
ถือว่าเลี้ยงสบายอยู่ซั้นเนาะพ่อเนาะ
หมดเพิ่นสบาย เวลาใดเพิ่นบ่จักรถวีกอกวีโกคนนี่ป้าจำเพิ่นเอาพระเวท
โอ
อัน้มาเล่นหั้นนะ
โดยแบบมาลิ้นไพ่งานน่ะบ่งานกรรมหั้นบ่พ่อ
แม่นโดยโดย
โอ
พอ้พอคิดว่า หลานเขานี่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่สิมี สิมีฐานะแหละ
โดย
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ถือว่าบุญวาสนาเพิ่นพ่อเอ๋ยเนาะที่ว่ามีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
บุญวาสนาหมดเพิ่นแหละ แม่นแม่นรายเกิดของเพิ่น
อ่า โอ้
พอว่าโชคดีรายเกิดของเพิ่น
แม่นแม่นแม่นเกิดอัน ถูกยามแล้วน้องเอ๋ยเนาะดีแล้วถือว่ามีผู้ใหญ่
ถึงยาม ถึงยาม
อ่ายื่นมือเข้ามาช่วย
แม่น
อ้ายก็ดีใจนำมาเบิ่งคลิปอีหล่าอัน
เบิ่งในคนเบิ่งอีสาว
เสิร์ข้าวเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs>
โดย
เออ มื้อนี้ได้หยังกินแลงหั้นนาง
สิกินแน่นอนแล้วป้องปูป้องปลาแหละ
โอ้
ไปกันแล้ว
ทางอ้ายเตียงเพิ่นเอามาให้
โดย
อ่า บัดข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะพ่อบ่ได้
นี่บ่าวเตียงมาให้นี่
อืมบ่เตียงเอามาให้
โดย
ก็คือสิกุ้มได้ดนอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ได้โดนแล้วช่องหลานนี่
<laughs>
มาเทื่อละถ้วยครึ่ง
ถ้วยละถ้วย อุ่นเอาเนาะ
อุดเอา หนึ่งตอนเช้าแหละตอนแรกนี่บ่ได้นึ่งเลย แล้วแล้วตอนแรก
โดย หนึ่งเช้าแล้วแลงพ่อตู้เพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยบัดฟืนไผเด้ซะพ่อต่อนำไผซะ
แล้วแล้ว ลูกเอามาแต่เฮือนแม่พุ่นนะ
อื
มาแต่เฮือนแม่พุ่นแหละ
ม
ตะกี้ก็พอสร้างอยู่พุ่นเฮือนแม่เฮือนพ่อ
อาๆๆ โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อบ่ได้อยู่บ่ได้สร้างแล้วก็ถือว่าเป็นเฮือนแม่
โดย
ลูกไผจะอยู่นำลาวก็อยู่
โดย
หากแต่ว่าเรื่องฟืนเรื่องไฟเนี่ยพ่อก็
อ่าทางทางแม่ตู้เพิ่นก็อยู่บ้านอันนี้บ่
เพิ่นก็อยู่บ้านอื่นคือกันแต่เพิ่นมานำแม่
อื ม โดย โดยโดย
บ่ได้เป็นหยังดอกลูกเอ้ย
อาๆๆ
ลางคนเขาก็ว่าคือว่าแหละเขาว่าเป็นปอบ
โอ้ เนาะคนเพิ่นอยากหาเรื่องใส่พ่อเอ๋ย
มา แม่น
ก็อย่าเพิ่นเนาะเราบริสุทธิ์แล้วก็พอพ่อเอ๋ย
มันมา
ทำความดีต่อไป
แม่นคือพ่อเนี่ยบ่ได้เป็นหยังมาโดยเฉพาะมานำแม่เฒ่านำเมีย
อืมๆๆ
<laughs>
<laughs> ๆ โดย โดย
ปลอดภัย
อ่า มื้อนี้ก็ได้มาหาน้องเพิ่นเนาะพ่อเนาะ อ่าลูกก็เห็นแต่แต่นำคลิปพ่อเอ๋ยบ่มีโอกาสเข้ามามื้อนี้ก็ได้มา
โดย โดย
อ่า หลายคนแน่มื้อนี้ก็ ถือว่าน้องนี่ก็โอ้ เป็นตาฮักตาแพงหลายพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ละละ
อ่า ลูกครึ่ง ไทยลาวนั่นล่ะเนาะ
โดย
โอ้น้องไอเดียลูกครึ่งไทยลาวก็โอเคเนาะล่ะเนาะอ่ะอ้ายก็สิเอาเงินไว้ซื้อขนมเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าห้าสิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าหนึ่งร้อยบาทเฮ็ดเอาได้เอาเงินนำผู้ใหญ่ค่ะ
โดย
อ่าเฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจเด้อ
ถูเอาลูกเออถู
โดยอ่ะ เออพอได้ซื้อขนมเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าจังไดอ้ายก็สิบ่รบกวนแล้วเนาะพ่อตู้เนาะเฮาก็สิขออ่าโตกลับก่อน
โดยโดยโดย โดยลูก
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในมีโอกาสก็จังสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อพ่อตู้เด้ออ่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อตู้เอ้ยเนาะหล่าคือกันเด้อน้องเด้อ
โดยโดย สา ธุ
สาธุ
อ่ะสบายดีพ่อ
สบายดี
สบายด
โดย
ี
ทางลูกก็ขอให้อยู่ดีมีแรง
อ่าสาธุ
การไปในรถในเรือให้ตลอดปลอดภัยเออหาเงินหาทองขอให้ได้สมความมาดปรารถนา สมความมุ่งมั่นตั้งใจแต่นี้ต่อไปขอให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินได้ทองสะพานเงินสะพานทองลูกเอ้ยสาธุ
สาธุ ขอให้สมพรเด้อพ่อเด้อเนาะพ่อก็ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
สาธุ สา ธุ
อ่าๆเฮากลับก่อนพ่อเอ้ยเนาะโดย
โดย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 